มาริโอไม่มา มาริโอเมาเหล้าอ๋อ มาแล้วครับมาแล้วทุกคนเริ่มร้องเพลงครับผม Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อธิษฐานครับ
เฟิร์นต้องขอบคุณมากๆ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณที่เอ่อติดตามหนังเฟิร์น ขอบคุณที่ เอ่อให้เฟิร์นให้โอกาสเฟิร์นได้มีกลุ่มแฟนคลับ ได้ให้โอกาสได้มี meeting อย่างนี้เกิดขึ้น สำหรับชีวิตเด็กผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งขอบคุณมากๆ แล้วก็ไม่คิดว่าจะมีโอกาสมีงานแบบนี้ ไม่คิดว่าจะมีหลาย ๆ คนมา ร่วมกันจัดงานวันเกิดให้ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆ แล้วก็เพื่อนๆ ทุกคนมากๆ เลยค่ะ
ค่ะเออวันนี้เรามีของขวัญให้ใบเฟิร์นด้วยนะคะสำหรับบอร์ดเรา
ใช่ ซึ่ง <laughs> ทำเหนื่อยยากมาก คือ <laughs> เวลาเตรียมงาน คิดไม่นานแต่ว่าทำแป๊บเดียว <laughs> ทำแป๊บเดียว
ฉุกเฉินได้ปัญหา
ปัญหาฉุกเฉินครับ ครับเราเรามอบนี่ครับ
เราซื้อฮอนมา
ของขวัญวันเกิดจากบอร์ดเราใบเฟิร์นแฟนคลับทุกคนช่วยกันแชร์ ขอเปิดได้ยังเพิ่งยังเพิ่งยังไม่บางคนยังไม่เห็นค่อยๆลุ้นค่อยๆให้เฟิร์นเปิดดีกว่าให้เฟิร์นเปิดดีกว่า
อ๋อลุ้นลุ้นลุ้นอ่ะค่อยๆลุ้น อ่ะโอเคค่ะ
ตื่นเต้น
ไม่เปิดดีกว่าไหม
ว้าว
รูปใครคะเนี่ยรูปใครคะ
รูปไข่ ในนั้นมีประมาณ เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบเก้า รูป
ที่พูดมาเมื่อกี้
ใช่ครับ
ที่พูดมาเมื่อกี้นะคะ
ที่พูด จำไม่ได้ครับ คืออันนี้ทางบอร์ดเราช่วยกัน หลายคนหลายคนที่ไม่ได้มางานนี้ก็ช่วยนะครับก็ช่วยทุกคนเลยที่ไม่พูดทั้งพูดถึงกล่าวถึงไม่ได้กล่าวถึงเราต้องขอบคุณมาก
ค่ะงั้นวันนี้ขอขอบคุณนะคะ แฟนคลับใบเฟิร์นทุกคนนะคะแล้วก็ขอบคุณพวกพี่ๆชาวพันทิปรวมถึงบอร์ด
แฟนเฟิร์น ดอท เอ็น ดอท ที เอช ด้วยครับที่ให้เกียรติมาร่วมงาน ขอบคุณมากครับอุ้ย
ได้ป่ะ
เดี๋ยวขอ
ลงบอร์ดด่วนเลย พี่ ได้แล้วแต่พี่ครับ
เอาเก้าอี้นั่งกลาง
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูที่ของเฟิร์นดีกว่า
ต้องรู้ว่าใครมา
ความคิดใครรู้ป่ะนี่นี่นี่
ครับ
ความคิดนี้
ไม่ ถ้าใบเฟิร์นมาผมก็จะไปแล้วเนี่ยใกล้แล้ว
เฮ้ย อันนี้ไม่เห็นอะ
มันไม่เห็นนะ
ไม่หมดมีขาตั้งกล้องมา เข้าเข้าเลยครับ
แหมว่าง่ายเลยเนาะ
โอ้ย ใช่สิ เสียงสูงไง
ไหนดู
ดูดิผักออกด้วยอ่ะ
พิมพ์
สรุปเฟิร์นไม่ถ่ายค่ะ
ครับ
เดี๋ยวไม่ไม่มีใครเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย ไอ้น้องครับบังหน้าพี่เขาครับโอ้โหมาซะขนาดนี้
เดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้อยู่อย่างเงี้ยพอคนมาปุ๊บมันมาอย่างเงี้ย
เอามาเลยให้พี่เขาถ่ายกันดีกว่า
อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งเลยครับนี่นั่งเลยนั่งแถวแถวย่อมานิดนึง
นะ
ย่อมานิดนึง พันทิปไม่เห็นนะครับพี่ ย่อลงมาอีกนิดนึง
พันทิปครับ นี่
ไม่ใช่ครับข้างหลังยืนตรงตรงขย่งเนี่ยตั้งแต่แถวเนี้ยตั้งแต่แถวเนี้ยให้ย่อลงมานิดนึง ลูกคู่เยอะเหลือเกินเรา
แถว ไอ้เออใช่ย่อย่อข้างบนย่อนิดนึงย่อ
ย่อมาอีก
ย่อ
อ่ะพี่ลองดูเก้าอี้
ย่อ เอ อใช่เลย
พี่ ใช่เลย
เออ
อ่ะ อ่ะ
เออ
อ่ะ
โอ้โห
อ่ะพี่ถ่ายรูป
ครับ ครับ